สำบายดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สุคนครับ พี่น้องกำลังอยู่กับ ช่องครูหนุ่ย22ครับผม ความม่วนซื่นโฮเซล เกษตรกรเฮ็ดอาหาร จักเฮ็ดหยังก็บ่รู้ มีสุอย่างอยู่ในช่องนี้แล้วแต่คิดอยากเฮ็ดครับพี่น้องครับในมื้อนี้ก็คือกัน ในช่วงโควิด ไปหาซื้อของก็บ่ได้ ไปหากินออกบ้านออกซองก็ยากฉะนั้นมื้อนี้เลยสิมาปลูกผักกินเองครับพี่น้องครับ นั่นก็คือ หัวหอมครับพี่น้องครับ หัวหอม อันนี้หอมหัว อันนี้หัวหอมครับพี่น้องครับ ไปเตรียมแปลงปลูกกันเลยครับผม ผู้สิปลูกเป็นคูเอาดอกอันนี้ ปลูกเป็นขั้นคูเอา เอาจัก สีบ่เฮ็ดเป็นหนานครับพี่น้องครับ จะทำเป็นโพนเอา เฮ็ดเป็นคูเอา เพื่อหยังหดน้ำง่าย หนึ่งหดน้ำง่าย สอง เก็บกินได้โดน ครับ เก็บกินได้โดน สี่ภูก็พอมั้ง เพิ่งเสียหญ้าไปมื้อเช้านี้ ว่าแม่นแดดสิแดดแฮงบ่แม่นมื้อนี้ครึ้ม ครึ้มฝนสิ จังฝนสิตกนี่ เกษตรง่ายๆ ไม่เป็นหยังมากมายครับ ให้มันเกิด เป็นการพ่อ ทำยังไงก็ได้ให้ผักเกิดและได้กิน จบ ผักสวนครัว รั้วกินไม่ได้ ฟังนี้ให้กินว่าได้ครับฟังนี้ <laughs> ถ้ากินแล้วแค่หลอนแน่นอน แต่นี้ผักสวนครัวปลูกกินเองนะครับ เอา นานเฮ็ดแต่ไหนมันก็จะเฮ็ดได้ <laughs> ตัวนี้ต้อง หวาย ปลูกกีปลูกจีมมิหลีเดินกว้างๆกะคือบ่ไปปลูกเปิดว่าปลูกจีมแท้ บ่ได้ยากครับ ปลูกสไตล์อีสานบ้านเฮา เดี๋ยวขาดเอาหญ้าตัวนี้ออกจักหน่อยก่อน นี่ละบอกแล้วว่า จะกินลูกอมหลาย กินลูกอมหลายกับแขวแมงแขวแมงแล้วก็แขวว่องล่ะเห็นบ่นี่ กินลูกอมหลายเห็นไหม ไม่ดีนะครับเด็กๆนี่เห็นไหมคาดตัวนี้เขากินลูกอมเยอะแขวแมงแล้วก็ว่องออก10 มุก 10 มุก 5ก็เล่นได้ เฮ้ย วิธีการง่ายๆครับ อย่าไปย่านอยู่น้ำดินกินน้ำดอน โปมือจิ้มลง หัวมันฝังลงไปเลยโอ้ยมดแดงไผ่โอ้ได้กินบ่เนาะหัวนี่ มดแดงไฟก็หลาย ปลูกมันไว้ครับนี่ครับให้หัวมันไปรีบพอ พี่น้องว่าเป็นยัง ก็เอาลงเลิกแท้คุณหน่อย ก็เอาลงเลิกแท้ มันจะปงอยู่บ่ปงครับพี่น้อง ยังสิบ่ปง ก็ปงขึ้นมาคือเก่ามันล่ะคะแนนอย่าไปเอาหัวมันสูบลง เอาหัวสูบลงทางนี้แล้วบ่ปง เอาหากมันลง จะได้มันกับปงโอ้ยบ่แดงไฟก็หลายเนาะนี่เนาะ เฮ็ดสามอัน คือบ่ปาดมันแน่ บ่ปาดครับ ปาดมันเป็นแผล เป็นแผลแล้วมันอาจสิเปื่อยเน่าไปซื่อก็มีหัวนี่ก็รีบแท้ หดน้ำมันก็โพดอก น้อยโพด พอดีเลยครับพี่น้องครับผม ครบสี่หนานเลยครับ เดี๋ยวหาแนวมา ปกลงอ้อยังเหลืออีก ลงเหลือลงเหลือ ลงเหลือก็บ่ยาก แซมลงเลย แซมลงเลย โอเคครับเดี๋ยว เอา ฟางปกจักเล็กน้อย แล้วก็ รดน้ำก็เป็นเสร็จสิ้นครับผม กับฟางจากนั้นนั่น ฟางจากนั้นผักบุ้ง ลื้อออกจากผักบุ้งใส่ได้ต่อก็มาปลูกต่อ ยุคนี้ยุคประหยัด ยุคโควิดยุคประหยัดแม้แต่ฟางก็ประหยัด <laughs> เพราะว่า เขาเจ้าก็ไว้แต่เลี้ยงงัวเนาะ ไปขอไผเขาก็บ่ให้ มันเข้านาแล้ว ลงไฮ่ลงนา ฟางนี่หายาก ประหยัดใช้เอา จากนานหนึ่งมาลงนานหนึ่ง เขาจึงเรียกว่าพอเพียง ของแท้ และแน่นอน ในรอบต่อไปก็อีกประมาณ 7-8 มื้อ เฮาสิมาเบิ่งว่ามันป่งขึ้นส่ำใด จั่งสิมาถ่ายอีกคลิปต่อไปให้เบิ่งกันครับ สำหรับคลิปปลูกนี่ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะ จั่งมาพ้อกันในอีก 1 อาทิตย์ ในเรื่องของผักหอม หัวหอม ต้นหอม หรือจะเป็นหอมเน่าหอมตายก็ทางมาเบิ่งเอา <laughs> ในอีก 7-8 มื้อข้างหน้า โอเคครับ อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดหยังก็กดไป แล้วแต่เจ้าสิกดให้ ขอบคุณ สำบายดี เลิฟเลิฟ